ที่ที่ขุ่นมัว ระบบของโลกถูกล้างออกถูกขับออกโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณ การประกาศข่าวประเสริฐ เราไม่สามารถประกาศให้ใครเชื่อได้
ถ่ายลงไอจี
เราไม่มีฤทธิ์เดชในการที่จะไป convince คน หรือถ้าเราสามารถ convince ใครได้เหมือนเซลล์ปิดการขาย แป๊บหนึ่งเขาก็ รับใช้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเห็นคนมากมายกลับใจ เราจะเห็นคนมากมาย
อุ้ยเก่งจังเ
ที่ไหล
น่าเก่ง
ลย
คนมากมาย
มากเลยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
สัมผัสพระเยซูและจากที่ต่อต้านพระเยซูกลายเป็นว่าพระเยซูเป็นจริง จากที่เขาไม่มีกำลังเลิกบาปเขามีกำลังในใจในการเลิกบาปได้
โอ้โห นี่นะคะเรม่า
ผม
สุดยอดมาก
จึงรักพระวิญญาณบริสุทธิ์ และวันนี้
กินเก่ง
อื
เกิด
มาก
ม
เรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาผมจะบอกว่าพระองค์นั้นมีหลายพระลักษณะมากและพระองค์นั้น
พอนาน่าทำกับข้าวให้กินกินหมด แต่ถ้าแม่ทำให้กิน ไม่กินเลยจ้า
มี ถูกจารึกไว้ในทั้งวจนธรรม
ใช่ไหมลูก ฝีมือของแม่มันต่างจากฝีมือของนาน่าตรงไหน
พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ในพันธสัญญาเดิม
แม่ไม่เข้าใจ
ในอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณความรู้
กินใหญ่เลย
พระวิญญาณความเข้าใจ
ชื่นใจป่ะถามจริง
พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ
แล้วดูนี่สีหน้าหนูดิ
แห่ง การยำเกรงพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ
อ้าม
หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะพระวิญญาณแห่งฤทธานุภาพพระวิญญาณแห่งการยำเกรงพระเจ้า
อ้าม
ฉะนั้นพระองค์ทรงมีหลายนามหรืออีกนามที่อยู่ในพระคัมภีร์ เซคาริยา